เครื่องยนต์ดีเซลสามารถจุดไฟได้โดยไม่ต้องใช้หัวเทียน และมีแรงบิดที่กำลังมากกว่า ซึ่งเครื่องยนต์ดีเซลทำงานอย่างไร ดูวิดีโอนี้จบแล้วควรจะหันมาใช้น้ำมันดีเซล โดยก่อนอื่นเรามาดูความแตกต่างระหว่างน้ำมันเบนซินและดีเซล ซึ่งน้ำมันเบนซินจะจุดไฟได้ทันทีเมื่อพบกับเปลวไฟ โดยในขณะที่น้ำมันดีเซลจะไม่ติดไฟเมื่อพบกับเปลวไฟ แต่จะง่ายต่อการจุดไฟดีเซลหลังจากทำให้เป็นละอองที่แรงดันสูง และเครื่องยนต์ดีเซลใช้ประโยชน์จากลักษณะนี้ ซึ่งรอบการทำงานยังแบ่งออกเป็นงานบีบอัดไอเสีย4จังหวะ โดยโครงสร้างของมันยังประกอบไปด้วยก้านลูกสูบกระบอกเพลาข้อเหวี่ยง ซึ่งกลไกก้านสูบเพลาข้อเหวี่ยงจะเป็นการเคลื่อนที่ขึ้นและลงของลูกสูบไปสู่การเคลื่อนที่แบบหมุนของเพลาข้อเหวี่ยง โดยด้านนอกเป็นฝาครอบบล็อกเครื่องยนต์ซึ่งติดวาล์วทางเข้าและทางออกและหัวฉีด โดยต่อไปเราจะมาดูว่ามันจุดไฟได้อย่างไร ซึ่งเมื่อลูกสูบเคลื่อนลงวาล์วไอดีจะเปิดขึ้นและอากาศจะถูกดึงเข้าไปในกระบอกสูบ โดยโปรดทราบว่าที่นี่เป็นอากาศบริสุทธิ์ที่ถูกดึงเข้ามา ซึ่งจากนั้นลูกสูบจะเคลื่อนขึ้นด้านบน และอากาศจะถูกบีบอัดอย่างต่อเนื่องในกระบอกสูบ โดยเมื่ออัดอากาศจนสุดอุณหภูมิสามารถเข้าถึง 500-700 องศาเซลเซียส ซึ่งการไปถึงจุดระเบิดของน้ำมันดีเซลกำลังเข้ามา โดยหัวฉีดจังหวะกำลังถูกฉีดพ่นเข้าไปในกระบอกสูบในรูปแบบหมอกแรงดันสูงของน้ำมันดีเซลและส่วนผสมของอากาศที่อุณหภูมิสูง ฉันหวังว่าคุณจะหันมากินน้ำมันดีเซล